รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ลงเล่นชุดปรีโอลิมปิก ลงเล่นในการแข่งขัน Queen's Cup Kings Cup และก็เมอเดกา Cup แล้วก็ยังเป็นนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทยด้วย นักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือคำรณ สำราญพันธ์ ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด Magic Farm Fresh น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าว คัดสรรสิ่งดีๆจากธรรมชาติ ธอส ธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ โค้ชคำรณ สำราญพันธ์ ชื่อนี้ต้องบอกว่าเป็นอดีตนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย
ครับ ครับ
ทั้งชุดปรีโอลิมปิก เยาวชน นักเรียนไทย เยอะแยะไปหมดเลย รวมทั้งเป็นนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทยชุดแรกๆของเมืองไทยด้วย
ครับ ครับ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ คำรณนี้เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
ผมเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อคนเพชรบูรณ์
พ่อแม่เป็นคนเพชรบูรณ์ครับผม
อืมอยู่อำเภอเมืองเลยไหมฮะ
เปล่าฮะอยู่อำเภอบึงสัมพันธ์ฮะห่างจากตัวเมืองเอ่อเก้าสิบกว่าโลครับ
ฮะ โอ้โห
หนึ่งชั่วโมงก็คือชนบทชานๆนะฮะ
ไกลเหมือนกันฮะ
ครับครับ
มีพี่น้องกี่คนครับ
มีพี่น้องห้าคนฮะผม
เป็นคนที่เท่าไหร่
ผมเป็นคนที่สี่ฮะ
มีใครเป็นนักกีฬาไหม
เอ่อมีผมแหละฮะ
คนเดียวเลย
ครับ แล้วน้องก็เล่นบ้างแต่ไม่ได้จริงจังครับ
อืมอืมอืมตอนเด็กๆสมัยเด็กๆยังจำได้ไหมครับว่าตอนที่เราอยู่ที่เพชรบูรณ์เนี่ยเราเราสนใจกีฬาอะไรเป็นชนิดแรกๆก่อน
ก็ฟุตบอลเนี่ยแหละครับ บ้านผมอยู่ใกล้โรงเรียนฮะห่างจากโรงเรียนประมาณร้อยเมตร
เหรอ
พอเลิกเรียนปุ๊บผมก็เย็นๆก็เห็นพี่เขาเตะแล้วก็วิ่งเล่นในสนามไปเตะบอลอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่า
แปดขวบไปเตะเตะไปเรื่อยฮะบอลมาก็ตุ้มตุ้มไม่มีใครบอกแล้วว่าต้องเตะยังไง
ครับ
ก็เตะไปเรื่อยครับ
อ่า อ่า
จนป สี่ ป สี่ฮะปสี่ถึงถึงจะติดตัวโรงเรียน
ปสี่ประมาณสิบขวบ ยังจำได้ไหมครับว่าครูคนแรกที่สอนฟุตบอลให้กับคำรณ
คุณครูอาจารย์อัมพรกาญจนโพครับ ชื่อ
เป็นครูพละศึกษาป่ะฮะ
เป็นครูสอนก็สอนพละด้วยนะฮะครับ
ฮะฮะ
ตอนนั้นก็ จำไม่ได้แล้วว่าสอนวิชาอะไรแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยเขามาสอนผมอะ
อ๋อเป็นครูสอนฟุตบอล
ใช่ครับ ครับ
เริ่มที่จะแบบ เข้ามาสู่รั้ว ของฟุตบอลที่มันใหญ่ขึ้นระดับประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ตอนจบป หก ขึ้นขึ้นม หนึ่งฮะ
ฮะ
พอดีอาจารย์อัมพรเนี่ยเขาเป็นคนอยุธยาบ้านเขาเนี่ยเขาอยู่กับติดวัดวัดหนองน้ำส้ม
ฮะ
วัดหนองน้ำส้มเนี่ยเขาสนับสนุนกีฬาเขาอยากได้เด็กเด็กนักกีฬามาเรียนของเขาและหลวงลุงเนี่ยก็ส่งเสียให้เรียนพอดีอาจารย์พอเขาก็มาบอกผม
ครับ อืม ครับ ได้ไปกี่คนล่ะ
ได้มาสามคนมีเพื่อนอีกสองคน
อ๋อ
ก็มากันสามคน
ไปอยู่ที่อยุธยาเลย
มาอยู่ที่อยุธยาเลยหนองน้ำส้มเลยครับ
ฮะ หนองน้ำส้มเลย
อยู่วัดเลยครับมาเป็นเด็กวัดต่อครับ
ฮะฮะ
ตอนอายุสิบสามฮะ
ครับครับพอได้เข้าไปเรียนจริงๆเราได้เล่นฟุตบอลสมดังที่ตั้งใจได้ฝึกทักษะเพิ่มได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นอีกไหมฮะ
มหนึ่งแล้ว ครับก็เป็นเด็กวัดเลยฮะเช้ามาก็บิณฑบาตแล้วก็บิณฑบาตเสร็จก็ไปเรียนหนังสือกลับมาก็ซ้อมบอลเสร็จก็ช่วยงานวัดเป็นอย่างเงี้ยทุกวัน
ฮะ ครับ
มสองก็ไปคัดโคกครับ ก็ไปคัดที่อยวก็ไปไปถึงก็ไปดูโหเด็กมาเต็มเลยฮะน่าจะตกสี่ห้าร้อยคนได้
ครับ ฮะ โอ้โหแล้วเอากี่คนนะตอนนั้น
ตอนนั้นเขาก็ตัดไปเรื่อยๆ
ครับ
เขาพอเขาตัดตัววันนั้นก็มีชื่อผมติดมาแต่เพื่อนไม่ติด
เอาเฉยเลย
ครับ
ฮะพอติดโค้ชครับแล้วเป็นไงชีวิต
ดีขึ้นครับ
ฮะ
รอติดเขาครับตอนนั้นผมอายุสิบสี่เอง
ฮะ
ตัวเล็กมากแล้วก็เป็นตัวแทนของอยุธยาไปแข่งที่จังหวัดกาญเข้าชิงกับลพบุรีแพ้ลพบุรี
นิดเดียว
ลูกหนึ่งศูนย์โอ้โหลพบุรีตัวเบ้อเร่อเลยร้อยแปดสิบโอ้โหแบบใหญ่มากครับแล้วโอ้โห
เออเออ
สิบหกเองเหรอเนี่ยมันใหญ่ขนาดใช่ฮะแต่แต่ผมประสบความสำเร็จตรงที่ว่าเราคว้านักเตะยอดเยี่ยมในปีนั้นเอง
มันสิบหกยังไงทำไมมันใหญ่จังเลย ว้าว
ครับ
เล่นตำแหน่งศูนย์หน้าด้วยนะหรือว่า
คือเล่นกองกลางฮะพอตอนคัดเนี่ยไปคัดศูนย์หน้าแต่พอสุดท้ายพอตัดชื่อตัดตัวเหลือยี่สิบกว่าคนเนี่ยผมมาติดกองกลางแล้ว
อ๋อพอ อ่า เขาก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยถ้า ไม่ยิงมาส่งให้เพื่อนอย่างนี้ไปเล่นกองกลางแล้วกัน
ครับ
ท่านเจ้าอาวาสว่าไงบ้าง
เขาก็ดีใจฮะ
อ่าเด็กโรงเรียน
ก็เอาถ้วย ใช่ฮะ
สร้างชื่ออย่างน้อยได้รองแชมป์นี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่ฮะ ครับพอปีที่สองเนี่ยก็ติดอีก
ติดโค้ชครับอีก
ติดโค้ชครับอีกฮะ
อืม
ปีนั้นผมเดาะบอล ก็ได้แชมป์เดาะบอลในภาค พอมารอบสุดท้ายที่กรุงเทพได้อันดับสาม
ทีนี้พอ พอเล่นโค้กคัพปีที่สองประสบความสำเร็จขนาดไหน
ครับก็เป็นตัวหลักเลย
อ่า
จากปีแรก
ครับ
จากเด็กไม่ไม่มีคนสนใจต่อไปก็เป็นตัวหลักเลยต้องมีชื่อเราติดตลอดเลย
อืม ก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมปีที่แล้วนี่ใช่ไหมก็ต้องมันก็ต้องอยู่ในสายตาของคนคนแมวมองแล้วตอนนี้
ครับ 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 ครับก็พอจบมสามที่นั่น
ครับ
อยุธยาวิทยาลัยก็ดึงตัวมาเล่นมาเรียนมสี่เลยปีปีสุดท้ายที่มหกไม่จบ
ทำไมม หกไม่จบ
<laughs> คือมหกเนี่ยผมย้ายมาต่อพาณิชย์รัตนพาณิชยการปีสาม
มาเล่นให้อาจารย์ประเวศ
ใช่ครับดรประเวศรัตนเพียรพอ
อ่าอาจารย์ประเวศรัตนเทียนท่านทำทีมอยู่ตอนนั้น
คือจังหวะชีวิตตอนนั้นนะฮะมันทีมชาติเนี่ยเยอะมาก
อืม
สุชินกสิวัฒน์เนี่ยเป็นคนอยุธยาเป็นทีมชาติเก่าเขาก็เลยบอกเอ้ย
ครับ ครับ
มึงไปคัด นักเรียนจ่าอากาศดิเขามีเยาวชนแห่งประเทศไทย
อ่าไปไหม
สมัยก่อนไปเขาบอกเขาให้ผมไปลองคัดดูดิ
ครับ
พอดีผมมาคัดแล้วก็ บิ๊กแป๊ะเนี่ยธีรชัยวุฒิธรรมเนี่ย
อ่าอ่าพี่แป๊ะธีรชัยวุฒิธรรม
นะฮะเขาสนิทกับทางคุณบิ๊กหิน
อือฮึ
เขาก็บอกว่าเอ้ย คัดถ้าตัดเด็กเอาไว้สองชุดนะ
ครับ
จากอากาศเขามีงบทำชุดเดียว
ทีมเดียว
ทีมเดียวทีม บี เนี่ยบิ๊กแป๊ะเขาก็เลยเหมามามาอยู่รัตนะ
อืม
สาเหตุที่ที่ผมมาเรียนปีสามเนี่ยไม่จบมหกก็เพราะตรงนี้
ไม่จบไม่จบมหกเพราะว่าต้องมาต้องมาที่นี่เลยอ่าครับ
ใช่ฮะแล้วตอนนี้ บิ๊กแป๊ะเนี่ยเขาอาจจะถูกชะตาเงี้ยเขาก็บอกเอ้ย เดี๋ยวเองมาเป็นลูกป๋านะลูกบุญธรรมป๋านะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ชวนผมเป็นลูกบุญธรรม
อ่าอ่า
ก็คุยปรึกษาแม่พ่อว่าเอ๊ะจะยังไงดีครับ
เอาไงดี
ผมมีพ่อแม่จริงๆอยู่แล้วทีนี้จะมาเป็นลูกบุญธรรมพ่อแม่บอกไม่เป็นไรลูกอนาคตไปเรียนเถอะไปอะไรเงี้ย
อืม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 ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยอ่ะได้ครับงั้นผมก็มาเป็นลูกบุญธรรมบิ๊กแปะ ป๋าผมเรียกเขาป๋าป๋าฉีอย่างเงี้ยมาอยู่กับท่านสองปีพอเข้ามาปุ๊บปีแรกท่านก็สนับสนุน
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ผลักดันติดนักเรียนไทย
อืมกำลังคุยสนุกเลยนะครับขอพักสักครู่ก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาดูนะครับว่าคำรณ
ครับ
สำราญพันธ์คนนี้สามารถที่จะเล่นในนามทีมชาติไทยทั้งนักเรียนไทยทั้งชุดปรีโอลิมปิกโน่นนี่นั่นอีกหลายรายการทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่หลายคนต้องจำฝีเท้าของเขาได้สักครู่กลับมาคุยกันในช่วง Hall of Fame ครับ
ปีนั้นไปตำรวจไปเล่นควีนครับอยู่ตำรวจก็ก็ได้ประสบความสำเร็จได้แชมป์โตโยต้านะฮะแล้วก็เข้าชิงมหก
อืม อ๋อ อืม
ที่ผมยิงจุดโทษเนี่ยสิบสองครั้งก็ผมก็ยิงเป็นคนยิง
Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ใหม่โลตัสน่องไก่จัมโบ้เต็มรสชาติไข่เค็มและพริกเผาเข้มข้น ธอสธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย Chateau de Art Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่สองนะครับช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับคำรณ สำราญพันธ์ต้องบอกว่าเป็นอดีตนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยที่มาจากเด็กต่างจังหวัดนะแล้วก็ชีวิตคุณเหมือนละครมากเลยไปเป็นเด็กวัดจนกระทั่งมาเป็นบุตรบุญธรรม
ครับ
ของพี่แป๊ะธีรชัยวุฒิธรรม
ครับ
แล้วก็ล่าสุดไปติดนักเรียนไทย ไปแข่งที่ไหนฮะ
เอ่อบรูไนครับ
เป็นไงบ้างผลงานที่บรูไน
ได้อันดับสามครับ
ฮะ
ได้อันดับสามกลับมาครับ
ครับ ไปชนะใครรอบชิงที่สามหรือว่าเขาจัดแบบคะแนน
เอ่อก็
ต้องมีชิงที่สามไหมอ่าชิงที่สามกับใคร
มีชิงที่สามครับมีชิงที่สาม น่าจะเป็นมาเลเซียฮะมันหลายปีแล้วฮะ
ฮะฮะฮะโอเคเสร็จจากนักเรียนไทย
ก็กลับมาติดโค้กครับโค้กไปอาเซียนไปจีนฮะ
เป็นไงบ้างผลงานแมตช์นั้น
ได้อันดับสามเหมือนกันครับ
สอง
ไปไป
สองสองสองครั้งแล้วนะได้ที่สามสองครั้งแล้วครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เสร็จจาก โค้กครับ
ก็กลับมาติดนักเรียนไทยในในเมืองไทยอีก
ฮะทีนี้แข่งที่บ้านเราเลยนะ
ไทยเป็น ที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพ
ฮะเป็นไงบ้าง
เป็นได้อันดับสองฮะก็คือตอนตอนนั้นก็จะมีมีง้วนมีเตี้ยนะ
มาละมาละสุรชัยสะสม
มาละ มีอดุล อดุลมลิพันธ์ศูนย์หน้ามาแล้วครับ
อดุลมลิพันธ์อ่าฮะอ่าฮะ
สมศักดิ์คมณีมาแล้ว
ครับ
อภิรักษ์สุเมธ
ครับ
เป็นรุ่นพวกนี้แล้วครับ
อ่านี่ก็ชุดดีมทีมเหมือนกันนะนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับแล้วยังไงต่อฮะพอเสร็จจากที่เมืองไทย
ใช่ฮะใช่ครับ ก็ ตอนนั้นก็ยังอยู่เริ่มเริ่มเล่นให้กับถ้วยกอแล้วฮะ
อ่าฮะ
ถ้วยกอปี
เล่นถ้วยกอให้กับสโมสรอะไรฮะ
ปีสองเก้านี่เล่นให้กับไทยน้ำทิพย์ปีแรกเลยฮะไทยน้ำทิพย์ก็เป็นของ
อ๋อ ก็คุณคุณติดโค้กครับคุณก็ต้องเล่นไทยน้ำทิพย์อยู่แล้วนี่มันหนีไม่ออกอยู่แล้วใช่ไหมฮะเขาก็ดึงตัวเลยอ่าไปเล่นให้ไทยน้ำทิพย์
ครับครับ ครับ ไทยน้ำทิพย์ปีแรกแล้วก็ปีสองให้กับรัตนพนิชยการศรีลมอ่ะ
ครับฮะ เขากลับไปช่วยอาจารย์ประเวศอีกเหมือนกันอืมอืม
ใช่ฮะ พอปีพอปีสามเนี่ยจังหวะนั้นพอดีผมอยู่กับป๋ามาสองปีแล้ว
ฮะ
แล้วป๋าเขา จะให้ผมไปอยู่ราชประชาแต่ว่าอาจารย์ประวิตรเขาบอกว่าเอ้ยยังไงมึงก็ไปให้ ป๋ามึงเซ็นมาจะให้มาอยู่ราชประชาต้องเซ็นนะเข้าสโมสรตอนนั้นผมก็ถือเอกสารไป
ครับ อืมฮึ ครับ
ก็ไปให้ป๋าป๋าบอกไม่เซ็นไปเล่นเลยไม่เซ็นย้ายให้
อ้าว
แต่ให้ผมไปเล่นราชประชาผมก็นั่งคิดเอ๊ะให้ผมอยู่ราชประชาแต่ป๋าไม่เซ็นให้
แปลว่าอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะยังไงอนาคตเราถ้าอยู่ราชประชาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันติดทีมชาติเยอะมาก
ใช่
พอดีพี่พี่แอะพี่สุดเกษมศรีผมมารู้จักตอนหลังนะเขาเป็นนักบอลเยาวชนสโมสรตำรวจเขาให้น้องตอนนั้นเขาก็เริ่มรู้จักผมแล้วล่ะประเภทดาวรุ่งเฮ้ย
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
คำรณเดี๋ยวไปอยู่กับพี่เดี๋ยวไปอยู่กับพี่ไปอยู่ตำรวจดีกว่า
ไปเล่นตำรวจกับพี่ไหม อ่า อ่า
ปีนั้นไปตำรวจไปเล่นควีนครับ ครั้งแรกเลย
อ่าแล้วแล้วป๋าก็ไม่ได้เซ็นพอย้ายไปตำรวจไปไงอ่ะ
ก็ไปเล่นเฉยๆกันแล้วครับ
เออ
ก็ไปอยู่ตำรวจเขาบอกเอ้ยเดี๋ยวพี่จัดการเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
พี่ก็เคลียร์ได้จริงๆอ่า
ครับผมก็ไปเล่นตำรวจปีสามหนึ่ง
อ่าครับ
พอเล่นไปแล้วก็เป็นตัวหลักเป็นแกนอยู่ตำรวจก็
ครับ อืม
ก็ได้ประสบความสำเร็จได้แชมป์ได้แชมป์โตโยต้านะฮะแล้วก็เข้าชิงมอก
อ๋อ อืม
ที่ผมยิงจุดโทษเนี่ยสิบสองครั้งก็ผมก็ยิงเป็นคนยิง
<laughs> ยิงสิบจุดโทษสิบสอง
สิบสองคน
กว่าจะ
ชิงกับทหารอากาศ
กว่าจะได้แชมป์นะฮะโอ้โหยิงกันเกือบหมดทีมอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว นานขนาดไหนถึงได้ไปเล่นปรีโอลิมปิก
ก็ช่วงนั้นแหละฮะพอตั้งแต่ติดปีสองเก้าก็ติดมาตลอดสองเก้า
อ่าฮะ ครับ ครับ
สามศูนย์ สามหนึ่งปีโอลิมปิกก็ติดมาตลอดปีโอลิมปิกน่าจะติดช่วงอยู่ตำรวจปีสามสองอะไรพวกนี้
ฮะ ครับ ครับทีนี้ถามว่าอย่างนี้ฮะ พอเสร็จจากปรีโอลิมปิกแล้วมีแมตช์ต่ออีก
มีแมตช์ฮะก็มาติดคิงคัพเมริกาคิงคัพนี่ติดสองปีติด
ไป อ่าฮะ
เมริกาก็ติดสองครั้งติด
คิงคัพนี่ได้ได้แชมป์ด้วยไหม
คิงคัพได้ที่สามฮะเป็นชุด B ครับชุด
อ๋อ
A นี่จะเป็นพวกพี่ปั้ม
อ๋อรุ่น
ชุดใหญ่
รุ่นวรวรรณชิตาวนิชเขาเล่นชุดใหญ่กันของคุณนี่มาเป็นชุด
ใช่ฮะ ใช่สุทินสุรักษ์ฮะ
B อ่าอ่าอ่า
นาราศักดิ์พวกนี้ช่วยเป็นชุดใหญ่หมดเลย
ครับ ครับครับทีนี้ถามว่าชีวิตการเป็นนักฟุตบอลที่ผ่านแมตช์การแข่งขันมาเยอะขนาดนี้เนี่ยประทับใจกับแมตช์ไหนมากที่สุด
ก็ แมตช์ที่มันคว้านักเตะยอดเยี่ยมเราก็รู้สึกจะประทับใจ
นั่นคือนัก แมตช์แรกในชีวิตของการที่ได้เข้าไปสู่
เกมใหญ่ๆใช่ครับ
วงการฟุตบอลที่เขาเป็นเป็นแมตช์การแข่งขันแมตช์ใหญ่เลย
ครับ
เล่นฟุตบอลอยู่นานพอสมควรในนามทีมชาติไทยก็คือผมว่าเป็นประมาณสิบปีอะ
ครับ
แล้ว พลิกผันยังไงถึงได้ไปเป็นนักกีฬาฟุตซอล
เมื่อก่อนมันเป็น indoor soccer บอลโต๊ะเล็กใช่ไหมฮะมันมีมันมันไม่ออกฮะมันติดอัดกำแพงอะไรได้สมัยก่อนมันมันครั้งที่หนึ่งเขาก็ยอมให้สโมสรเนี่ยมันส่ง
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่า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  ครับ
เอานักฟุตบอลนั่นแหละมาเตะ indoor
ฮะอ่าอ่าอ่า
สมัยนั้นเราก็มาเล่นท่าเรือแล้วครับมาอยู่ท่าเรือแล้ว
อ๋อ ไปอยู่ท่าเรือละ
มาอยู่ท่าเรือแล้วครับสามสี่นี่ผมมาอยู่ท่าเรือแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็นิวัฒน์ศรีสวัสดิ์เป็นโค้ช
อืม
มาปุ๊บก็เข้าโควต้า
สิงห์สนามนะฮะอืมสุดยอดเลย
โอ้โห ภูมิใจมากครับสมัยตอนเป็นเด็กเนี่ยผมเห็นนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์เนี่ยออก
นะฮะ
TV ดื่มน้ำโค้ก เดาะบอลดื่มโค้ก
เท่มากเลยนะ
โอ้โหเป็นแบบเท่มากเลยจำได้เลยฮะแล้วมา
เออเออเออ ครับ
วันหนึ่งเรามาเป็นลูกทีมของของเขาอ่ะรู้สึกภูมิใจเขาบอกคนนี้โคตรบอล
อ่า ครับครับ ครับครับ อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วตัวเล็กเก่งมาก
อ่า
เวลาเขาสอนบอลเนี่ยตอนนั้นน้าต๋องเนี่ยผมเรียกเขาน้าต๋องน้าต๋องเนี่ยเขาเขาก็คุมพวกผมอยู่เขาก็สอนก็ไม่ได้สอนอะไรมากนะเพราะว่าช่วงนั้นพวกเราก็ทักษะกันดีกันมาก
อ่าใช่ใช่ชื่อพี่ต๋อง ครับ อ่าฮะ ฮะ
ก็สอนเป็นเกมซะส่วนใหญ่พื้นฐานจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่
อ่าฮะ ครับครับ
จะเป็นเรื่องของแท็กติกเกมเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะฮะฮะ
เก่งฮะน้าต๋องนี่ผมยอมรับเลยว่าเป็นนักบอลที่ใช้สมอง
ครับ แน่นอนฉลาดมากแล้วก็วินัยสุดยอดเลยนะคนนี้เป๊ะมาก
ฉลาดมาก ครับ นิสัยดี
กำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะ
ครับ
ขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับว่าชีวิตปัจจุบันไปเป็นทั้งผู้ฝึกสอนให้กับดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองหลายต่อหลายทีมหลายสโมสรทีเดียวนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ยังอยู่ที่ท่าเรือสักครู่กลับมาคุยกันในช่วง To Beyond ครับ เห็นบอกว่าติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ของฟุตซอลเลย
ครับ ครับ
ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเลยรายการอะไร
ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยครับก็ได้เป็นตัวแทนไปชิงแชมป์โลกได้อันดับสามไปโกเตมาลาเนี่ย
อืม อืม ครับ To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด Magic Farm Fresh น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องผสมลูกเดือยและวุ้นมะพร้าว ธอส.ธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยสนุกมาก ๆ เลยนะฮะกับคำรณ
ครับผม
สำราญพันธ์ สุดยอดนักฟุตบอลทีมชาติไทย แต่ว่าเมื่อกี้เรามาแตะเรื่องของฟุตซอล
ครับ
เห็นบอกว่าจากฟุตบอลอยู่ดีๆ มาเล่นฟุตซอลแต่ว่ายุคนั้นเป็นเหมือนกับฟุตบอลโต๊ะเล็กอ่า indoor soccer ก่อนคือยังไม่ได้เป็นฟุตซอลเต็มตัว
ครับ indoor soccer ใช่ครับใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเล่นให้กับสโมสร
ท่าเรือครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ปีแรกก็ได้แชมป์ฮะ
ฮะ
ก็ได้แชมป์
ครับ
ของแล้วมันรู้สึกแล้วมันก็จะมาเปลี่ยนเป็นอัมสเทล
อ่าใช่แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นอัมสเทลครับ
ใช่ฮะดังๆหน่อยใช่ฮะเราก็ท่าเรือก็ได้แชมป์อยู่สองครั้งได้ฮะ
ครับ ครับเห็นบอกว่าติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ของฟุตซอลเลย
ครับ ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ก็ภูมิใจฮะก็ดีฮะได้ออกไปเปลี่ยนบรรยากาศจากสนามใหญ่มาเป็นสนามเล็ก
ฮะ อ่าฮะ
ตอนนี้เวลาเราเล่นโต๊ะเล็กปุ๊บเราต้องคิดเร็วทำเร็วฮะ
ครับใช่
เราต้องเคลื่อนที่อยู่เฉยๆไม่ได้คิดช้าไม่ได้
ครับ ฮะ ฮะ
คุณสู้ๆถึงแล้ว
แล้วตำแหน่งที่ไปเล่นในฟุตซอล
ก็ส่วนมากจะเล่นหน้าฮะวนไปฮะหน้ามั่งข้างมั่ง
ฮะ ฮะ เล่นในนามทีมชาติไทยในกีฬาฟุตซอลอยู่นานขนาดไหน
ก็หลายปีอยู่ฮะสี่ห้าปีเป็นผู้เล่นอยู่ประมาณสี่ห้าปีแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยโค้ชมาเป็นโค้ช
ฮะ อืม ครับ ตอนที่เป็นผู้เล่นรายการที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเลยรายการอะไร
ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ได้เป็นตัวแทนไปชิงแชมป์โลก
ว้าว
ครับได้อันดับสามไปโกเตมาลาเนี่ย
อืม อืม ครับ
ครั้งที่แรกของฟุตซอลทีมชาติไทยเลยที่ได้ไปฟุตซอลโลก
ภูมิใจนะฮะ ภูมิใจนะฮะ
ภูมิใจมากครับ
เล่นสนามใหญ่มาตั้งนานนะ
ใช่ครับไม่ได้ไปฟุตซอลใช่ใช่ครับ
ไม่ได้ไปฟุตซอลโลกไม่ได้ไประดับโลกนะแต่พอมาเล่นฟุตซอลปุ๊บได้ไปเลยฮะ
ใช่ครับ ได้ไปเลยโอ้โหซูเปอร์สตาร์เขาฟุตซอลนี่ฟันเก่า
ไม่ธรรมดา
บาซิน โอ้โหสุดยอดครับอันดับหนึ่งของโลกเลยฮะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
เราไปดูในคลิปเนี่ยยังเจอเขาเลย
ฮะ
เดาะดึงโอ้สุดยอดครับเหมือนโรนัลดินโญ่ลูกเล่นอะไรต่างๆนี่
ฮะ ใช่ใช่
สุดเทพเจ้าของฟุตซอลเขาเรียกกัน
นะฮะทีนี้นอกเหนือจากชีวิตการเป็นนักกีฬาฟุตซอลพอตัดสินใจเลิกเล่นละ
ครับ
เข้าไปเป็นผู้ฝึกสอน
ครับ
เห็นบอกว่าก็ไปทำท่าเรือก่อน
ครับ
ฮะทำท่าเรืออยู่กี่ปี
ปีแรกเลยฮะทำท่าเรืออยู่ปีแรกเลยครับ
ฮะ ครับ ครับ
ทำอยู่ปีหนึ่งแล้วก็มาทำชลบุรีต่อใช่ครับ
ชลบุรี ฮะไปที่ชลบุรีก็ประสบความสำเร็จ
ไปที่ชล ครับแล้วก็มาแคทเทเลคอม
อ่าฮะ
ครับ
ทีนี้ผมถามอย่างนี้ฮะผมถามว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆและเยาวชนระหว่างการเลือกที่จะเป็นนักฟุตซอลกับการเลือกที่จะเป็นนักฟุตบอล
ถ้าเลือกเนี่ยคือ
อันไหนมีอนาคตกว่ากัน
คือถ้าเลือกเนี่ยผมว่า ถ้าเลือกของอนาคตเนี่ยฟุตบอลเนี่ยมันมันอันดับหนึ่งอยู่แล้วฮะมันเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ มันกีฬามหาชน
ใช่ฮะแล้วค่าตัวเนี่ยค่าค่ารายได้มันมากกว่าฟุตซอลแต่ถ้าเกิดถามว่า
ครับ ครับ
ถ้าจะฝึกอะไรก่อน ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จกับ
อืม ครับ
ชีวิตเนี่ยคืออันดับแรกๆผมอยากจะแนะนำให้ฝึกเนี่ยโต๊ะเล็กก่อนสนามเล็กๆแคบๆพวกนี้มันต้องฝึก
ครับ ครับ
basic เยอะๆ
ครับ
พอฝึกเราฝึกพวกนี้แล้วได้คล่องแล้วเนี่ยแล้วเราเราเริ่มรู้แล้วว่า
ฮะ
สนามใหญ่เนี่ยเราจะเลือกใหญ่หรือเลือกเล็ก
ครับ ครับครับ
ทักษะแววเนี่ยเราจะเห็นแล้ว
ฮะ
พอบางคนเนี่ยพอไปเล่นสนามใหญ่เนี่ยคิดช้า
อืม
ไปไม่ได้พอมาเล่นสนามเล็กคิดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ครับ อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยมันเราจะเห็นเลยว่าอนาคตเนี่ยคุณจะไปใหญ่ไปเล็ก
ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนเริ่มต้นเนี่ยอยากจะให้ฝึกแคบๆพอฝึกแคบๆมันจะทำให้เราคิดเร็วทำ
ฮะ อ่าครับ
basic มันต้องดีไงครับพี่
จะเน้นเบสิกมากกว่า
จะเน้น basic ก่อน
ครับ นอกเหนือจากการเป็นผู้ฝึกสอนของทีมฟุตซอลแล้วในฟุตบอลเองคำรณเองก็เป็นผู้ฝึกสอนมาหลายสโมสรเหมือนกัน
ครับ
เริ่มจากที่ไหนก่อนฮะ
เริ่มจากที่มรังสิตก่อนนะฮะ
ฮะ
เอฟ ซี แล้วก็ไปตรัง
ครับ
เอฟ ซี
ทาง เอฟ ซี
ก็มาโกเบก
โกเบก
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ไป อุตรดิตถ์ เอฟซี
อุตรดิตถ์ฮะ สุดท้ายชีวิตตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ท่าเรือ
ครับ
เป็นพนักงานของการท่าเรือ
ครับ
ครับสุดท้ายนี้อยากจะให้คำรณขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยที่เขาเชียร์คุณตั้งแต่สมัยยุคที่คุณเล่นโค้กครับยุคที่คุณเล่นปรีปรีโอลิมปิก
ครับ
คิงส์คัพเมเดกาครับตลอดจนฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยครับ
ครับก็ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะก็ ยังไงก็เชียร์กันต่อนะครับเพราะว่าผมก็เป้าหมายของชีวิตเราก็ต้องการเป็นโค้ชที่มีคุณภาพที่สร้างต้องการสร้างเด็กอนาคตลูกหลานให้เราเก่งขึ้น
ครับ อืม ฮะ ครับ
นะฮะ ครั้งหนึ่งเราก็อยากจะมีส่วนร่วมกับทีมชาติอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมโอ้วันนี้ได้เก็บความรู้แล้วก็ได้สาระจากคำรณ มากเลยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณที่สละเวลามาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนนะครับสุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้นะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกา
อ๋อขอบคุณครับ
นำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าคุณเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนรายการเรานะฮะแล้วก็เป็นฮีโร่ของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม
นะครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้จะเป็นกำลังใจให้กับคำรณแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้เป็นผู้ฝึกสอนในระดับที่หนึ่งให้ได้และเราจะมาพูดคุยกันในรายการอีกวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคำรณ สำราญพันธ์ อดีตสุดยอดนักฟุตบอลทีมชาติไทย ชุดแชมป์ปรีโอลิมปิก คิงส์คัพ เมอร์เดกาคัพ และนักฟุตซอลทีมชาติไทย ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจ และคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นทั้งนักฟุตบอลก็ว่ายากแล้ว พอไปเป็นนักฟุตซอลก็ประสบความสำเร็จอีก แสดงว่าเป็นนักกีฬาที่มีทักษะและก็มีพรสวรรค์จริงๆนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้ว ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ น้ำมันพืชตราองุ่น เมจิกฟาร์มเฟรช ธนาคารอาคารสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ทิพยประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงออน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาร์ส ชาโต้เดอะอาร์ต ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการ ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ในอาเซียนหรือซีเกมเนี่ยไม่มีชาติไหนคิดจะสู้กับเราแล้ว เราอยากก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์เอเชียนเกมก่อน ยี่สิบเก้า วันฮะระหว่างฝึกซ้อมเพื่อนวิ่งมาเหยียบฝ่าเท้า นิ้วก้อยฮะ
ฮะ
ล้าวปีนี้เป็นปีแรกนะที่สี่ร้อยชนะ เอเชียนเกมครั้งแรกเลย ถึงแม้ผมเองเนี่ยบาดเจ็บและไม่ได้ลงเนี่ย
ครับ
แต่ผมภูมิใจฮะว่าทีมไทยเรามาถึงเป้าหมายแล้ว